น้อย สืบทอดกิจการร้านอาหารเล็กๆ จากพ่อที่เพิ่งเสียไป น้อยฝึกฝนอย่างหนัก เพราะไม่เก่งเรื่องทำอาหารเหมือนพ่อของเขา วันหนึ่ง เจนุ่น ลูกค้าประจำสมัยพ่อ ได้มากินอาหารฝีมือน้อยเป็นครั้งแรก หลังจากกินเสร็จ เธอต่อว่าน้อย ว่าอาหารเค็มเกินไป อีกวันเธอมากินอีก และบอกว่าอาหารจืดเกินไป และวันถัดมา เธอก็บอกว่าผัดนานและเลี่ยนเกินไป เจนุ่นยังคงมากินเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เธอกินเสร็จ เธอจะต่อว่าน้อยเสมอ น้อยเริ่มกลัวเจนุ่น เขาต้องคอยปรับการทำอาหารของเขา เพื่อไม่ให้โดนต่อว่า เวลาผ่านไป เจนุ่นก็ยังมากินที่ร้านเหมือนเดิม วันนี้หลังกินเสร็จ เธอเดินมาหาน้อยเพื่อจ่ายเงินเหมือนทุกครั้ง หลังจ่ายเงิน เธอหันหลังและพูดขึ้นมาว่า ฝีมืออาจจะสักครึ่งหนึ่งของพ่อแกแล้วละมั้ง และเธอก็เดินจากไป น้อยยืนงง เขาไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกอย่างไรดี หลังจากวันนั้น ร้านของน้อยก็ค่อยๆมีลูกค้ากลับมาเยอะ เหมือนสมัยที่พ่อของเขายังอยู่อีกครั้ง